ซาทำเวลาได้หลายๆ ผู้ถือธงออกไปน้ำไอออกไปน้ำ บังไฟพร้อมคนพร้อมไปทีมงาน สารพัดช่างเบิกฟ้าสัญญาอลูมิเนียมจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
เจ็ดแปดครับเจ็ดแปดสิไร เจ็ดแปด
ไปแล้วไป ดันไป อย่าหยุด อย่าหยุด
ยึดฐานครับ
ที่ลี่เลย การสปีดตัวจากทินต้นทางยอดเยี่ยม หมุนตัดต้องนะครับผู้ยังตั้งทารับน้ำสำหรับทีมงาน สารพัดช่างเบิกฟ้า โน้ม
เบียดเบียด
โยกโยก
เออเบียดออก
พอแล้วพอแล้ว เบียด
โยกโยก
เบียด เออ
โยกโยก สารพัดช่าง โยกดีดเรียบร้อย